ขอบครัวเกษตรสบายดีทานผู้ซมพ่อพ่อรับข่าวพระเจ้าอีกทำม,มูลอักไส้คนเก่า,าคนเดิมเพิ่มเติม,มจะมาเบิ่งที่ตาเบิ่งขาวแป้งทานผู้ซมมาเบิ่งขาวแป้งเอาไปเบิ่งน้ำกันนี่ยังยินเสียงนั่นในเดอนทานผู้ซมเพราะว่าเราคำลังไทยชวน ก็ได้ถ้าไทายสวนทำไผส้มมืดๆนี่คือเวียกตอนเศร้าของเราเด้ที่จะหวัดเนาะเต๋อว่าตอนแรกเราจะไปส่วนไปเอ็นตลาดทานผู้มเตียตอนเศร้านี้เราจะมาไทายสวน ท,ท่านผู้ชมแนมเห็นติดตามเสียงนั่นเน่เดอ้อท,ท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงโดดโอเคิด นี่ราอกงครับ้มจริงเราก็ทย้ลายแล้วราใอยู่มาและใ<า><า>เลยมีทงยางครับมทงยางอีกสองหมัด ไปติดตามเบิ่งนางมอเนะวัาเราเห็ดยังนางมอนไปเบิ่งน้ำกันทู่นนางมอนตก บ่พ่อป็นนี่มาอำ่ำสบ,บายดีานผสม่ไหมสบายดีสบายดีไี่ตึงยกมือไายบายสื่สานผู้สมเอ้ยนังมอนน่ะยังบ่หู ยังบ่ฮู้ว่าเฮ็ดอีหยังซ่ําท่านผู้ชม FC จงไดบ่แม่น FC ก็ได้ FC นังมอนไดเออแปลงผักปู่แดงนี่ตูนี่สิลงยังมอนว่าสิบงผักลงักป่ะเออแปลงไว้นางอบแนีําบีโ่ยังยังบ่ทันโหดเบิ่งหันยังโหดปกลงซี้เลยโลดมาใสมาอกันํากนอโลดนี่แห ไปแม่ท่าเจ้าอยู่หันเนาะแล้วแล้วบ่ฮะสิขึ้นไปถึงแล้ววะไปบานพักบุงเพิ่นสิไปบานพักบุงท่านผู้ชมบ้านพักบุงเด้อ อนี้มันจะนอดนอะเป็นไฉหูหนาพี่เหลือเนี่ยนอนน,นอาาน,นพี่เหลือลายหนานี่ยนะน เด้นักาผักกาเกลลงเท่าไรสี่ชิมหาหาสิบสี่หาสิบสามหาสามปะพิมาว่าเนี่ยหาสิบสีรั 4, 5, นบางท้านเลยปะสีลงพงนี่แหละทานผู้สมลูกพกบงนี่นะเออมาเด้อมาเด้อลูกพกบงลำกันเกลีก่ยพงกาลูกลกูกเป้าบ้านเดี๋ะิดทงละลูด้นึ่งทงละลูกได้หนึ่ มีเชียงรหดเขาน้ำเดินทานผู้มเมราวะทอบแป้งแล้วไยส่วนเออเชียงหลดยังขขไขก่อนเชียงเพียงใด ưu nhả với phần thái bổ sung ơi nạn điều จจเจาะก็เห็ดเงยเลยนะอรกมอนเงีลยเงา,ากับบนะคนเบิ่งกับเหื่อยได้ส <c oughs> ิบปลายนาทีนีนนไ่ได้เลยนานไหมได้เนนานที่องเออนานที่ซองเยนี่ที่อง่ เนาไอ้พู้หญิงเธอโบคอมาเธอโบคอมามันด่านใหญ่เนี่ยเนาะเียนเดอนเดอนเดอนเดนเดนเดิจบอนาจบพอจบไปเพียงตอนนี้ท่านผู้สมขอบใจท่านผู้สมมส่ติตามแต่ตนจนจบก็สวย ติดตามนางมอเนี่ยเด้อเป็นเอฟซีนางมอนอ้าวมอนบ๊ายบายเ้ยไ,ได้กินน้ำเหนื่อยแห้งมันแ <laughs> ดดทานผู้ส้มสวยเหรอ